นี่เราจะมีมายากลให้ดูนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้น้องๆเขากินนิ้วผมนะครับคนละนิ้ว แล้วคุณจะดูว่าตอนสุดท้ายมือผมจะกลายเป็นอะไร
มาก่อน
อ้าว
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไล่มาต้องไล่มาอย่างงี้
เอาต้องไล่มาด้วย
ไล่มาอย่างงี้อ่ะ
อ่า
มา ตามครับตามครับ อ้าวต่อไปตาต้าครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำโทษต้าครับ ด้วยการ ลงระเบิดใส่เขาเอง ต่อไปก็ คือการจัดระเบิดให้ต้านะครับ ตักให้เต็มที่ของเราอ่ะ เราคิดว่าเราตักได้เยอะขนาดไหนอ่ะ
กลัวมันไม่สะใจเนี่ย โอ้ยไม่ต่างกันเลย
นี่ก็
อย่างนั้นต้องตักเอากำมาเลย
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
outside the box นอกกรอบอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม คลิปที่แล้ว ปอนโดนสกรรมอย่างหนักมาก
อย่างรุนแรง
เอาเป็น
เอางี้คือนิก ไปไหนมา คลิปที่แล้วหายไปไหนมา
รู้ว่าจะเปื่อยไง <laughs> ไม่มาหรอกไม่ใช่ก็ติดงาน
<laughs>
ทำงานครับ
อ๋อติดงานเลยไม่ได้มาครับทุกคนก็ปล่อยให้
กำลังน้ำอยู่
ปอนรับเคราะห์ไป <laughs> เดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนนะครับ ก็จะมาแข่งเกม อีกแล้ว แต่วันนี้จะโดนคนเดียวด้วยวันนี้
จะโดนคนเดียวด้วยวันนี้
โดนคนเดียวด้วย
<laughs> เหมือนคลิปที่แล้วไงที่บอลโดนคนเดียวไง เดี๋ยวคลิปนี้โดนคนเดียวอีกเหมือนกัน แต่มันอาจจะสลับตอนที่ว่าใครผิดเยอะสุด วันนี้เกมของเราก็จะเป็นแบบเคยไหมที่ว่าเราเล่นคอมกันแล้วชอบพิมพ์ดีดแบบพิมพ์ผิดอ่ะ กดเฮ้ยจะพิมพ์ภาษาไทยแม่งกดเป็นภาษาอังกฤษเงี้ย
โอ้ยคีย์บอร์ดผิดบ่อยมาก
อันนี้เราจะมาเขียน ภาษาไทย ผมอาจจะเป็นคนเขียนภาษาไทยให้พวกคุณเอง เขียนเป็นประโยคเลย
โอเค
เสร็จแล้วจะให้ทำการไปดูว่าในภาษาไทยเนี่ย ในแป้นพิมพ์ดีดอ่ะมีตัวอะไรบ้าง แล้วก็เอามาเขียนในกระดาษ ทุกคนอ่ะ
เออ
เขียนผมอาจจะเขียนภาษาไทยให้อ่าน เสร็จแล้วก็ไปดูในแป้นพิมพ์ว่ามันมีตัวภาษาอังกฤษอะไรบ้าง แล้วก็เอามาเขียน
Okay.
ใครเขียนเสร็จก่อน คนนั้น
ไอ้คำนี้ยาวไหมที่เขียนเนี่ยยาวไหม
ฮะ ก็นิดนึง
ไม่ ผมไม่คำว่านิดอ่ะ <laughs> ผมโคตรยาวเลย
<laughs> พอได้พอได้ แต่ไม่ยาวมากประมาณกิโลเดียว
อ๋อ บ
<laughs> ไม่
ยอมเลย
เฮ้ย
เอาเลยยอมเลยก็ได้
เอ๊ะ
เอาเหรอเอาเลย แต่ใครที่เขียน ถูกก่อนนะ คนแรกอ่ะ เขียนเสร็จก่อน ยกมือเลย เดี๋ยวผมเสร็จนะครับ คนอื่นต้องหยุดหมดเลยนะ จะได้กี่ตัวอักษรภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะ ต้องหยุดหมดเลย
สมาธิกูยิงสั้นๆอยู่ด้วยเหี้ย
แล้วคนที่เขียนบอกว่าผมเสร็จก่อนนะ ต้องเอามาดูก่อนว่าถูกกี่คำถ้าถูกน้อยกว่าคนที่ยังไม่เสร็จนะ
Okay.
คือ
ก็สวยไงก็โดน
ได้โดนไปโทษการทำโทษของเราวันนี้คือ เราจะมีให้จับป้ายแผ่นระเบิด แผ่นระเบิดของเราคือคุณจะต้องไปนั่งหน้าพัดลมแบบเย็นสบายมาก
ร้อน เบอร์ 3สิ
แล้วเราจะเอาแป้งตากใส่แก้วแล้วก็สาดใส่หลังพัดลม <laughs> ให้มันปลิวใส่หน้า มันจะมีทั้งหมด5แผ่นป้ายลูกระเบิดอ่ะให้เลือกคนที่เฉพาะคนที่โดนนะเลือกโดน5ลูกก็5แก้วอ่ะ มันจะมีตั้งแต่1 2 3 4 5ใครเลือกซวยก็ซวยไป
Okay.
ชมเกมเราว่าใครจะเป็นคนโดนคนแรก
ได้เลย
ไอ้ปอนเนี่ย
ไม่อะ <laughs> เดี๋ยวรู้เลย ต่อไปก็เราจะเริ่มการแข่งขันนะทุกคน เดี๋ยวพอบอกสตาร์ทก็ให้ทุกคนไป
สตาร์ท
ยัง
แล้วก็เตรียมกลับมาเขียนได้ครับ
ไป
1 2 3ไป ใครจะติดก่อนเลย
หายไปไหนวะ
โอ้แบบว่าไม่คุยอะไรดีกว่าเฮ้ยใครคุยอะไรดีกว่า ก่อนกัน รู้สึกว่าฝั่ง
เสร็จครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หยุดครับทุกคนหยุดครับไม่ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อาร์มเสร็จแล้วครับอ้าว
ไอสัตว์กูเขียนเลขศูนย์ก็โอ้ไม่เหมือนกันเด้เลยกูดูไม่ออกเลย
เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่า เยอะที่สุดนะครับทุกคนต่อไปก็เป็นการประกาศผลรางวัลผู้โชคดีรอบแรกของเรานะครับ
เดี๋ยวโชคดีหรือโชคอะไร
โชคดีโชคดี ของต้านะครับผม ได้ไป ไหน5 คะแนนโอ้ถึงกับมือไม้อ่อนกันเลยทีเดียว ของต้าครับรอบนี้ทำไป5 คะแนนนะครับ
หล่นนะรีบ
คนต่อไปครับผมคะแนน
นี่
ดูครับความเหมือนก็คือได้ไป11 คะแนน
เติมให้เติมให้
ปอนได้ไป11ครับโอ้รอดน่าจะรอดแล้วล่ะดูแล้ว คนต่อไปครับผมคนต่อไป ได้15 คะแนนครับ คุณน้ำเน่งไปครับ
นี่ ไฮไลท์จัดเลย
ครับ
นี่
The champion ครับนำเลย
ขาดตัวเฮดตัวเดียวเองเนี่ย 79
โอ้เก่งอ่ะโอ้ขาดตัวเอตัวเดียวเองได้ไป18คะแนนครับผม ตอนนี้เราก็รู้แล้วครับว่าใครเป็นผู้โชคดี
เย่ ไม่โดนแป้งเย่กูไม่โดน
เดี๋ยว เราจะให้ต้านะครับเลือกแผ่นป้ายระเบิด ว่าเขาอ่ะจะโดนระเบิด
แผ่นป้ายอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ต้องรู้แล้ว เราพลาดแล้วเราต้องรู้แล้ว เดี๋ยวนี่ครับเราจะมีแผ่นป้ายระเบิดให้ต้าเขาเลือกครับมันจะมีทั้งหมด1
เฮ้ย
2 3 4 5ถ้าต้าเลือกแผ่นไหนก็ต้องได้รับลูกระเบิดไปตามแผ่นนั้นนะครับผม
ครับผม เย้คลิปนี้ไปดู
ให้ต้าบอกมาเลยต้าอยากได้แผ่นไหน
เห็นนั่นแหละข้างใน
เออมันจะเซียมซีไง เหมือนกลับยิ่งกลับให้ตัวเองโดนเยอะอะ <laughs> มันก็เรียกอยู่ดีๆแล้ว เออยิ่งกลับยิ่งโดนเยอะเลย
แผ่นไหนแม่งก็โดนอยู่ดี
เอาจะเอามากหรือจะเอาน้อย
นี่
แผ่นนี้หงายไปเลย
เฮ้ย
ได้โดนลูกเดียวเดี๋ยวเราก็จะมาทำโทษต้าครับด้วยการ ลงระเบิดใส่เขาเอง ต่อไปก็ คือการจัดระเบิดให้ต้านะครับตักให้เต็มที่ของเราอ่ะเราคิดว่าเราตักได้เยอะขนาดไหนอ่ะ
กลัวมันไม่สะใจเนี่ย โอ้ยไม่ต่างกันเลย
นี่ก็
อย่างนั้นต้องตักเอากำมาเลย
ไป
โอ้
ดูกันคนที่สองจะเป็นใครนะครับผมต่อไปก็เป็นรอบสองนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะ ให้อ่านเสร็จแล้วก็เริ่มได้นะครับเดี๋ยวผมนับก่อนนะครับ1 2 3ไป เอาละครับโอ้ยสูสีกันมากครับโอ้โห
เอ้าหมึกไม่ติด
กลับด้านครับกลับหัวได้ครับกลับหัวปากกาได้ครับผม ใครจะโดนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไหว
ได้อยู่มันเขียนได้อยู่
ไปแล้วครับตอนนี้ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย
แม่งก็ลืม
เฮ้ยแน่นอนว่ะตอนนี้เฮ้ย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  โหมีคนเหมือนจะเริ่มเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วหนึ่งคน เอาลืมครับลืมครับ
รำวงสระบุรี รำวงสระบุรี
ใครวะใครวะ
มันยาวจังวะแม่งเอ้ยไป
ยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กัน
ไอ้ปอนมึงอย่ามาบูบี้นะ
ที่ไหนได้เพื่อนหากันตั้งนานแอบไปดูของเพื่อน ไปไม่ใช่ไปดูตัวผิดของเขานะ ดูของเขาใหญ่
เสร็จครับเสร็จครับผมเสร็จครับผม
หยุดครับหยุดครับทุกคน ตอนนี้ อาร์มเสร็จไปแล้วครับ
ครับผมไปแล้ว
ต่อไป ก็เป็นการประกาศผลผู้ที่จะผ่านโดยไม่โดนลูกระเบิดของเรา
เขาบอกคนเยอะโดนไหมเหรอ
เฮ้ยพี่อะ
งั้นก็ฉีกทิ้งแล้วกัน เอาไปเล่นคราวหน้า
นี่ สรุปแล้วของอาร์มนะครับ
ครับผม
ถูกไป31คำ
เย้
แต่ยังไม่รู้ว่าใครโดน
ครับ
คนต่อไปครับผม ของนิกนะครับถูกไป29คำเย้ ลองจากอาร์มมาครับ
เฮ้ย ลองจากนิก
ก็เหลือคนเดียวแล้วดิ
ต่อไปนะครับก็คือของปอนถูกไป11คำครับเย้25คำ ใจคำโดนแล้ว ใจเสียเลยรู้สึกว่า
บอกแม่บอกว่าอย่าเล่นแป้งอย่าเล่นแป้งเก็บกดใช่ไหม
จะเหมาไหมฮะจะเหมาไหม
เหมาคลิปนี้ จองไว้หมดแล้ว
อ๋อจองหมดแล้วเดี๋ยวมาดูของเขานะครับโอ้โห ไม่ธรรมดากันนะครับ
210คะแนนนะ
เฮ้ย อันนี้เติมเองแล้วไม่ใช่ ดูไป21คำครับผมสรุปแล้วต้าโดนแล้วเดี๋ยวจะให้ตาเลือกว่าอยากจะโดนกี่แก้ว
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยเอาเลข2ด้วย
พลาดว่ะความคิดอะ
เออ
โอ้ no
เอาเฮ้ย
ตาโดนที่เดียวอีกแล้วนะครับโอ้
หนึ่งสองสาม
ต่อไปครับ จะเป็นการแข่งขันรอบสุดท้ายครับรอบนี้ ดูสิครับว่าใครเป็นผู้โชคดีตอนนี้เราก็ทำความยากขึ้นไปครับในการ โรยแป้งไว้บนบอร์ดนะครับทุกคน
โอ้
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะดูยากกว่าเดิมหน่อย เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะครับ1 ถึง 3เริ่มได้นะครับผม
ไป
1 2 3ไป ครับตัวนี้ เฮ้ยได้อยู่ว่ะเฮ้ยได้อยู่ว่ะ
ว้าว
โอ้สีสูสี
ชิบหายอยู่ไหนวะ
โอ้ไปแล้วครับนี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน แอบดูของเพื่อนดิจะได้ไม่ต้องเดิน ไอ้ยังแม่งเขียนให้กูผิดอีกแล้ว ใกล้เสร็จแล้วครับ
มาดูของเพื่อนดีกว่า ใครปิววะ
เอาเฮ้ยกระดาษนี้หายแล้วใครขโมยไปครับใครขโมยไป
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เสร็จแล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
อ้าวหยุดครับหยุดครับเสร็จแล้วครับ
ไม่เป็นไรครับผมรอเหมาครับจ่าย
ไม่เป็นไรครับผมรอเหมาครับจ่าย
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาทำการนับคะแนนครับ ต่อไปนี้ก็ถึงประกาศคะแนนรอบสุดท้ายครับผม
เลขเก้าโคตรชัดเลย
นะ
เลขเก้าโคตรชัด
เดี๋ยวเราจะมาถามก่อนว่า อันนี้คือตั้งใจสุดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
คลิปนี้มาเหมาแล้วไง เหมาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับผมรอเหมาครับจ่าย
สรุปแล้ว9นะครับต้านะครับ
เอากล้าหายไม่กล้าไม่อยู่แล้ว
ต้านะครับทำไปได้9คะแนนนี่ น่าจะเป็นผู้โชคดีครับคนต่อไปครับผมนี่ครับปอนเราทำไปได้
2 คะแนน 2 คะแนน 2 คะแนน
12คะแนนครับผม
เครียดมากเลย
โอ้แน่นอนแน่นอนครับผม
นี่
ต่อไปครับ นี่ครับของนี้ทำไปครับ20คะแนนโอ้แน่นอนครับสุดยอดมาก คนสุดท้ายครับผมทำไปได้22คะแนน ผลสรุปก็คือ
โหนอยู่นี่ไงครับ
ต้านะครับเป็นผู้โชคดีแล้ว ต้ามาเหมาครับเดี๋ยว เราจะให้ต้าเขาเลือกแผ่นป้ายระเบิดอีกรอบหนึ่ง
ถ้าได้หนึ่งอีกมีโอ้โหดวงดี
ถ้าได้หนึ่งอีกนี่ถือว่าดวงดีมากนะแต่ชอบอันไหนครับ
ชอบ
คุณจะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
แม่บอกว่าไงอย่าเล่นแป้ง ตัวมาเก็บกดไง
เออ
ตัวมาเก็บกดไงได้เล่นเจ๊หนำใจเลยไง
แสดงว่าตอนเด็กไม่เล่นนะเด็กใช่ไหมตอนเด็กไม่เล่นแป้ง
อ๋อไม่เล่นเลยฮะอยากมาเล่นตอนโต เอาวันนี้
เฮ้ยห้า เฮ้ยอะไรวะ
อะไร
ต้าดวงดีวะ เฮ้ย
อะไรวะ
ก็จะเลือกได้แต่ลูกเดียวอะ
ลูกเดียวกะเอาจุ๊บแป้งทอด ไอ้เหรอ
ตาหลับตาไว้รอเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าตา
ไปแล้ว
โอเค
ต่อไปตาก็จะโดนนะครับ1 2 3
อะไรอะไร
เฮ้ยทำไมแก้วเยอะจังวะ มันไม่แก้วมันใหญ่ยังไง
อะไร
รู้สึกว่าต้าจะดวงดีนะได้ลูกเดียวเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันสิครับว่าถ้าแต่ละคนเลือกอ่ะ ใครจะได้อันไหนเยอะที่สุด อ่ะจะให้เลือกกันไปก่อนเลยอ่ะ
ให้บอลเลือกก่อนนะ
อ่ะ นี่กันไหน
นี่อันนี้ใกล้ตัวสุด
สงสัยจังเลยต้ามันเลือกได้ลูกเดียวตลอดเลยวะ ไหน
มึงไปคุปปูนที่ไหนวะเนี่ย
เอานี้แล้วกัน
คนทำปูนไง
หนึ่ง
2 3เฮ้ย เฮ้ย
ผมได้สี่ผมได้สี่
เฮ้ย
โอ้ตาย
ต้าเลือกได้ลูกเดียวอีกเหรอ
เฮ้ย
ไอ้นี่ได้ห้าทุกรอบเลยเลือกอะไรก็ได้ห้า
หลังกล้อง ดีนะเกมนี้มึงรอดไป
หลังกล้องก็ได้ห้า
หลังกล้องก็ได้5เลือกในนี้ยังได้5อยู่ เฮ้ยแต่ต้าจริงว่ะ
ทุกลูก
ต้าวันนี้ว่าดวงดีดีนะ
แต่
ดูดิ
แต่ดูแล้วไม่น่าดวงดีจริงอ่ะถ้าดวงดีไม่โดนไง
มีกล้องดับบ้างอะไรบ้าง
โอเคครับวันนี้ทุกคนก็
สนุกสนานกันไป
สนุกกันไป
เดี๋ยวเป็นไปครับผมมีคนเหมาแล้ว
คลิปนี้สัปดาห์นี้ต้าเป็นคนเหมาไป
ไม่คลิปที่แล้วก็เคยมีคนเหมาไปแล้วไง
อ๋อ
สองคลิปเต็ม
นี่ผัดกัน
อ่า
รู้สึกว่าสองคนนี้ก็จะผัดกันทำคะแนนเรื่องการเปิดอยู่
นัดกันมา
สักพักก็จะมีไฮไลท์หน่อย
เฮ้ยแต่ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคนต้าเลือกได้แค่ลูกเดียวตลอดเลยเนาะ
แล้วปอนอ่ะแล้วปอนเลือกลูกอะไร
เฮ้ยเป็นไปได้วะ
นี่อันนี้เปิดแป้งหมดทุกอันแบบไม่รู้หาอะไรเลย
ลูกนี่
ไงก็คลิปนี้พวกเราก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับใครอย่าลืมนะครับทุกคน ถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe ด้วย
ครับผม
แล้วเดี๋ยวนี่เราจะมีมายากลให้ดูนะครับทุกคนอันนี้เป็นแบบ ช่วงพิเศษเลยมายากลพิเศษเลย
เดี๋ยว
อย่า
ไม่อันนี้ไม่มีแกล้งอะไรเลยอันนี้ผมมี5 นิ้วใช่ไหม
ได้ไงกู
เดี๋ยวแบ่งกันคนละนิ้ว
ตัวนิ้ว
ไล่จากนี้มาเลย
คือ
ให้ เอาปากกับกินปุ๊บเดี๋ยวจะทำจะโชว์อะไรดูมันเป็นมายากล ใครเริ่มก่อน
อันนี้ไหนอ่ะอันนี้ก็นะนี่
อะไรกินนู่น ไม่กินนิ้วตัวเองเลย
เดี๋ยวผมจะให้น้องๆเขากินนิ้วผมนะครับคนละนิ้วแล้วคุณจะดูว่าตอนสุดท้ายมือผมจะกลายเป็นอะไร
มาก่อน
อ้าว
นิ้วโป้งนิ้วโป้ง
เฮ้ยไม่ได้ไล่มาต้องไล่มาอย่างนี้
เอาต้องไล่มาด้วย
ไล่มาอย่างนี้อ่ะ
เอ้ย
มา อามครับตามครับ
ฮบ
ต่อไปตาต้าครับ
ฮับ
โอ้ยอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยครับทุกคน ทีนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ครับ
ไม่เอาคน
ไอ้ปอนมึงนี่ซวยจริงๆเลย